สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของการสถาปนาราชธานีนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน่วยที่ 2 ก็คือ อาณาจักรรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนของ ในเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ในหัวข้อของความสำคัญของการวิเคราะห์เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ กับกรณีตัวอย่างในการศึกษาเรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งครูก็ได้อัพคลิปวิดีโอให้พวกหนูแล้ว พวกหนูก็ลองไป ศึกษาหาความรู้แล้วก็ทำการบ้านย้อนหลังกันนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของการสถาปนาราชธานีกันนะคะ ก่อนอื่นมีใครรู้หรือไม่ว่าราชธานีของไทยมีอะไรบ้าง ลองตอบครูในใจก็ได้นะคะ ซึ่งราชธานีก็คือหัวเมืองของอาณาจักรต่างๆ ก็จะมีอะไรนะ ราชธานีอยุธยา สุโขทัย กรุงธนบุรี รัตนโกสินทร์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเราก็น่าจะได้ยินหรือเรียนรู้ผ่านๆกันมาบ้างแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูก่อนว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในการเรียนวันนี้มีอะไรบ้างก็คือ 1. นักเรียนจะต้องบอกการสถาปนาราชธานีของรัตนโกสินทร์ได้ 2. นักเรียนบอกปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองได้และ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญของการศึกษาเรื่องราวการสถาปนาราชธานีของกรุงรัตนโกสินทร์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ที่นักเรียนจะต้องได้ในคาบนี้นะคะ นี่เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยในการเรื่องของการสถาปนาราชธานีนะคะ การสถาปนาราชธานีเกิดจากอะไร เรามาดูกันก่อนก็คือ เกิดจากการที่ภายหลังที่ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะคะ ได้แก้ไขวิกฤตการณ์ในกรุงรัตน ไม่ใช่ในแก้ไขวิกฤตการณ์ของกรุงธนบุรี จนสงบลงแล้วนะคะ บรรดาขุนนางข้าราชการ สมณะหรือพราหมณ์นะคะ ก็ได้พร้อมกันอัญเชิญให้ พระองค์เนี่ย ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เรามาดูกันว่า สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยเมื่อขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แล้วนะคะ ก็ได้ทรงสถาปนา ราชวงศ์จักรีขึ้นนะคะ ซึ่งปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีก็คือใครก็คือ พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ก็คือปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนั่นเอง ซึ่งพระนาม ก่อนที่จะเป็นปฐมกษัตริย์นะคะ ก็คือสมเด็จ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนั่นเอง ซึ่งพระนามของพระองค์ ตอนที่สถาปนาเป็นปฐมกษัตริย์นะคะ มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราช รามาธิบดีนะคะ ต่อมาในรัชสมัย รัชกาลที่ 3 นะคะ ก็ทรงถวายพระนาม ของพระองค์ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งครูก็จะมีทริปในการจำพระมหากษัตริย์ของไทยเรานะคะว่า มีทิปการจำอะไรบ้าง เราควรจำชื่อยังไง เพราะว่า ชื่อของกษัตริย์ไทยเราก็ มีกันตั้งหลายคน แล้วก็ อาจจะจำยากกันนิดนึง เดี๋ยวครูมีทิปการจำมาให้นะคะ ตอนนี้เรามาดู รายชื่อของกษัตริย์ ของไทยนะคะ 10 รัชกาลก็คือ 1 คือใคร 1 ก็คือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งก็คือปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ของไทยเรานั่นเอง ต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ รัชกาลที่ 3 ก็คือ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 4 คือใครก็คือ พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง และรัชกาลที่ 5 ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนลองตอบลองคิดหรือลองพูดไปพร้อมครูก็ได้นะคะ ต่อมารัชกาลที่ 6 คือใคร รัชกาลที่ 6 ก็คือ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง รัชกาลที่ 7 ก็คือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และรัชกาลที่ 8 ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรเมศรมหาอานันทมหิดลนั่นเองนะคะ และรัชกาลที่ 9 เราน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็อยู่ในรัชกาลของพระองค์ใช่ไหมคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะ แล้วก็รัชกาลที่ 10 รัชกาลปัจจุบันก็คือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ ซึ่งครูก็มีทิปการจำเล็กๆก็คือ เราอาจจะจำชื่อ ชื่อข้างหน้าของพระองค์ ซึ่งจะรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 ก็คือ อ่านดูได้เลยว่าจะเป็นพยัญ เขาเรียกอะไรอะจะเป็นคำคำเดียวก็คือ ถ้าไม่แบบไม่พูดถึงพระก็อาจจะจำว่า ยอด เลิศ นั่ง จอม จุล มงกุฎ ปก เห็นไหมก็จะเป็นคำเดียว ก็จะเป็นคำคำเดียว อาจจะมีบางราชการที่จะต้องเป็นสองคำนะคะพอต่อมาเป็นรัชกาลที่ 8 ก็จะเป็นอานันต์และอานันต์รัชกาลที่ 9 เราก็จะจำกันได้อยู่แล้วคือภูมิพล และรัชกาลที่ 10 ก็จะเป็นวชิรา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิปการจำเล็กๆ พวกหนูก็ลองนำไปปรับใช้นะคะ หรือว่า ไป ลองจดจำกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีของเราก็ได้นะคะ 10 รัชกาล ต่อมาเรามาดูแผนผังกรุงรัตนโกสินทร์กันก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครูพูดผิด ต่อมาเป็นแผนผังของกรุงธนบุรี ที่ครูเตรียมมาก็คือ แผนผังของกรุงธนบุรีนั่นเองที่ครูเอามาให้พวกหนูดูนะคะ ซึ่งกรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่คับแคบมาก เพราะว่า เนี่ยมีพื้นที่เพียงเท่านี้เอง ที่เราเห็นก็คือ คับแคบมาก แถมยังมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลาง เขาเรียกอะไรผ่ากลางอาณาจักรอีก ซึ่งก็จะดูเหมือนเป็นเมืองอกแตกใช่ไหมคะ พระราชวังก็ อยู่ตรงกลาง ซึ่งขนาบไปด้วยวัดทั้งสองข้างเลยก็คือวัดโมลีโลกกับ วัดอะไร วัดอรุณ ซึ่ง มันเป็นพื้นที่ที่คับแคบมากทำให้ไม่สามารถที่ จะขยายพระราชวังของกรุงธนบุรีได้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าสาเหตุในการย้ายจากกรุงธนบุรีทำไมถึงได้ย้ายราชธานีไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา มีสาเหตุมาจากอะไร เพราะอะไรนะคะ เรามาดูในเรื่องของการย้ายราชธานีนะคะ ในการย้ายราชธานีไปอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มีสาเหตุมาจากอะไรก็คือ 1 กรุงธนบุรีเนี่ยมีพื้นที่ที่คับแคบเกินไป เพราะว่าถูกขนาบไปด้วยวัดทั้งสองด้านที่ครูบอกก็คือ วัดโมลีโลกกับวัดอรุณใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือภูมิประเทศเนี่ยไม่เหมาะสม เพราะอยู่ท้องคุ้งน้ำอาจถูกน้ำกัดเซาะตลิ่งได้ง่าย เพราะเราอยู่ เขาเรียกอะไรเหมือน เหมือนเราอยู่ปลายน้ำอะน้ำมันไหลจากต้นน้ำมาปลายน้ำซึ่งอาจทำให้น้ำเนี่ยกัดเซาะตลิ่งและพังได้ง่าย แล้วก็3เพราะว่าเป็นเมืองอกแตกเพราะมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านที่ครูบอกไปก็คือจากที่เราได้ดูแผนผังของกรุงธนบุรีไปแล้วเราก็จะเห็นว่า กรุงธนบุรีเนี่ย จะถูกแบ่งออกเป็น สองฝั่งก็คือฝั่งพระราชวังใช่ไหมคะกับฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันออกซึ่งดูเป็นเมืองอกแตกเพราะว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านตรงกลางซึ่ง ไม่เหมาะเลยเนาะ ดูแบบถ้าดูแล้วเหมือนผังเมืองก็ไม่สวยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ภูมิประเทศก็ไม่เหมาะด้วยเพราะว่าอยู่ท้องคุ้งน้ำ เรามาดูความเหมาะสมในการเป็นราชธานีเพราะอะไรนะคะ กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยสามารถขยายเมืองได้เพราะอะไร เพราะว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากแล้วก็เป็นที่ราบลุ่ม กับ2ภูมิศาสตร์เนี่ยสามารถป้องกันข้าศึกได้ดีเช่นนอกคูเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มเดี๋ยวเราไปดูกันว่า แผนผังของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เรามาดูแผนผังของกรุงรัตนโกสินทร์อย่างที่ครูบอกก็คือ อันนี้แม่น้ำมีแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อก่อนกรุงธนบุรีเราอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมคะนี่ก็คือพระราชวังเดิมใช่ไหม ต่อมาเราได้ย้าย ราชธานีมาอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ ซึ่งตรงกลางตรงนี้ก็คือพระราชวังถูกไหมแต่ว่าจะขนาบไปด้วย วัดพระเชตุพนกับวัดมหาธาตุนะคะแล้วก็หน้าวัดมหาธาตุก็จะเป็นวังหน้านั่นเอง ซึ่งการที่เรามีวัดนี่วัดก็ไม่ได้ขนาบเราชิดขนาดนั้นนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ยังขยายพื้นที่พระราชวังของเราได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะ รัตนโกสินทร์ชั้นนอกอันนี้ก็จะเป็นชั้นกลางนี่ชั้นนอก ซึ่งเราจะ ถูกล้อมรอบไปด้วยคลองเห็นไหม อันนี้ครูก็มีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้พวกหนูลองเล่นลองทายกันนะคะว่า จากแผนผังของกรุงรัตนโกสินทร์ที่เราได้ดูไปแล้ว อันนี้เราก็ลองตอบครูในสมุดก็ได้จดใส่ในสมุดดูว่า ไอ้ตรงหมายเลขไหนคืออะไรแล้วเดี๋ยวเราลองมาเฉลยกันนะคะให้ทำก่อนนะทำก่อนค่อยดูเฉลยนะคะ ครูให้เวลาทำก่อนเนาะแล้วทำแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน เห็นไหมคะว่าหมายเลข1ก็คือวังหลวง ซึ่งวังหลวงจะถูกขนานไปด้วยวัดแน่นอนอยู่แล้วก็คือวัดอะไร วัดโพ เห็นไหมหมายเลข2คือวัดโพ หมายเลข3ก็คือวัดมหาธาตุใช่ไหมคะ ซึ่งวัดมหาธาตุ หน้าวัดมหาธาตุก็จะเป็นวังหน้าเห็นไหม หมายเลข5ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลักของเราเลยนั่นเอง หมายเลข6คืออะไร คือศาลหลักเมือง หมายเลข7ก็จะเป็นคลองหลอด หมายเลข8ก็จะเป็นคลองบางลำพู หมายเลข9ชื่อนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ปัจจุบันเราก็ได้ยินกัน บางคนอาจจะเคยไปเที่ยวมาแล้วก็ได้ นั่นก็คือสนามหลวงนั่นเอง แล้วก็หมายเลข10ก็คือคลองรอบกรุง เห็นไหมคะว่าหมายเลข10เนี่ยคลองจะอยู่รอบกรุงเลย ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อพัฒนาการด้านต่างๆนะคะ มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ 1 เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเล เพราะว่ารัตนโกสินทร์เนี่ยเราอยู่ใกล้ปากอ่าวไทยนะคะ ซึ่งเหมาะสมกับการค้าขาย แน่นอนอยู่แล้วว่าการอยู่ใกล้ทะเลเนี่ย ในการเดินทางค้าขายสมัยก่อนเราเดินทางกันกับเรือใช่ไหมคะ ในการเดินทางมานานๆเราก็ต้องมีจุดแวะพักเรืออยู่แล้ว ซึ่งการ ที่มีเรือมาแวะพักเนี่ยจะทำให้การค้าขายเนี่ยดีมาก 2 คืออะไร 2 ก็คือตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้น ในการตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้นเนี่ยจะทำให้มีฝนตกชุก ในการมีฝนตกชุกก็จะเหมาะกับการทำเพาะปลูกนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ทำให้มีดินดี น้ำดีเหมาะสมกับอะไร ก็ยังเหมาะสมกับการเพาะปลูกนั่นเอง หมายเลข4 ศูนย์รวมการเผยแผ่วัฒนธรรมนะคะ ก็คือ เป็นจุดพักเรือของพ่อค้าจากดินแดนต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดการรับวัฒนธรรมต่างๆขึ้นนะคะ ซึ่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างที่บอกไปว่าที่ตั้งเนี่ยเราไม่ได้ไกลจากปากแม่น้ำเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านกลางเมืองลงสู่อ่าวไทยอยู่แล้ว อย่างที่ครูบอกไปว่าเราอยู่ใกล้อ่าวไทยด้วยถูกไหมคะ จึงทำให้การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยมีความสะดวกมาก รวมไปถึงทำเลที่ตั้งนะคะ ก็อยู่ในเส้นทางการค้าระหว่างจีนกับอินเดียนะคะ จึงเป็นศูนย์กลางของการค้าระหว่างตะวันออกกับตะวันตกนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางทำให้ได้รับเอาวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามา ซึ่งทำให้เกิดการรับวัฒนธรรมอย่างที่ครูบอกเห็นไหม ต่อมาก็คือพระปรีชาสามารถของ พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนั่นเอง ซึ่งสอดคล้องกับ สถานการณ์บ้านเมืองทั้งในด้านการป้องกันพระราชอาณาจักร การเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางด้านต่างๆ ทำให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองและราษฎรรวมทั้งพระองค์เนี่ยยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติด้วยนะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชของเรานะคะ หรือปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีของเรานั้น ทรงมีพระปรีชาสามารถ มากทั้งในด้านการ ทำสงครามมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้ว ซึ่งพอถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เมื่อพม่าเนี่ยได้ยกทัพหวังที่จะเข้ามาโจมตีนะคะ เพื่อให้ไทยเนี่ยตั้งตัวได้พระองค์และพระราชอนุชานะคะ ก็คือสมเด็จ พระบวร ชื่ออะไรนะ สมเด็จ พระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ อันนี้ทุกคนน่าจะ อาจจะเคยได้ยินชื่อ กันมาบ้างแล้วนะคะ ก็ได้ทรงแบบยกทัพออกไปป้องกันนอกพระนคร จนทำให้กองทัพของข้าศึกนะคะ ที่ยกเข้ามาประชิดพระนครเนี่ย เพื่อแบบที่ยกเข้ามาใกล้ชิดพระนครเนี่ยแบบเหมือนแตกสลายออกไปอะ อะไรอย่างเงี้ย ต่อมาก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ก็มีความมั่นคงเป็นราชธานีของไทยมาจนถึงปัจจุบัน เห็นไหมว่าจากที่ครูเล่าไป ก็จะเห็นได้ว่าพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ย ได้สร้างความ แข็งแกร่ง ได้สร้างแบบความเจริญรุ่งเรืองทางด้านต่างๆ ก็เพราะว่าพระปรีชาสามารถของพระองค์เห็นไหมคะว่าพระปรีชาสามารถของพระองค์เนี่ยของพระองค์ มีความสามารถที่หลายด้านมาก แล้วแถมพระองค์เนี่ยยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ลองร่วมกันแสดงความคิดเห็นดูว่า ความสำคัญของการศึกษาเรื่องราวการสถาปนา ราชธานีของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนักเรียนคิดว่ามันมีความสำคัญไหมที่เราจะต้องศึกษาเรื่องราวการสถาปนาราชธานี เราควรรู้ไหม ควรรู้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ลองเขียนตอบครูมาในสมุดก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเปิดเทอม เดี๋ยวครูก็จะเช็คงานให้แล้วทุกหนูก็เอาสมุดมาส่งครูนะคะ เดี๋ยวในคาบหน้าเราก็จะมาเรียนของ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง อันนี้ก็จบของเรื่องการสถาปนาราชธานีแล้ว นักเรียนก็ไปจดสรุปใส่สมุด แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าอัลบั้มในไลน์เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเราก็จะมาเช็คงานกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีงานครบไหมอะไรไหมนะคะ ซึ่งในคาบนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ